อ่ามาดูนะครับ ก่อนอื่นนะที่เราจะมารู้จักคำว่า sciatica เนี่ยเรามาดูก่อนว่า เราต้องดูโครงสร้างก่อน ทำไม อันนี้คือกระดูกสันหลังของเรา
จ้ะ
นะครับ เป็นป้องๆถูกไหม
ค่อนข้างจ้ะ
เป็นป้องๆเป็น vertebra นะครับ ตัวนี้เป็นโครงกระดูก นะฮะ ตรงโครงกระดูกเนี่ยก็จะมีหมอนรองกระดูก ตรงนี้เรียกว่า disc นะหรือหมอน นะ ตรงนี้เป็นตัวบอเป็นตัว bone ตัวกระดูกหรือ body ตัว body ของกระดูก
จ้ะ
เนี่ยที่เราเห็นนี้
จ้ะ
นะครับ ทุกข้อตรงนี้อาจารย์สมมุติให้เป็น แอล หนึ่ง ข้อที่ แอล สอง L ก็คือ lumbar เนาะ
จ้ะ
แอล สาม L
อืมสี่
แอลสี่
แถวห้า
จริงๆ แอล ห้า มันต้องใหญ่กว่าเพื่อน แอล ห้า เนี่ยจะต้องใหญ่กว่าเพื่อน เพราะมันจะ L แอล หนึ่ง จะเล็กกว่าเพื่อนแหละ อาจารย์เขียนผิดนะ ระดับกระดูกเนี่ยมันก็จะ ข้างล่างตัว แอล ห้า เนี่ยก็จะใหญ่กว่าเพื่อนเลย เพราะจะต้องรองรับน้ำหนักถูกไหมน้ำหนักมันมาจากข้างบน
จ้ะ
หมอนก็เช่นเดียวกันครับ
ข้างล่างก็ใหญ่
หมอนตัวล่างก็จะใหญ่กว่า หมอนเนี่ยคืออะไรครับ หมอนก็คือเหมือนลูกลักษณะเปรียบเทียบเหมือนลูกโป่งใส่น้ำ มีน้ำไว้แต่น้ำไม่ได้เหลว น้ำเป็นแบบเจลเลย น้ำเจลอยู่ข้างใน คุณสมบัติของน้ำก็ช่วยในการกระจายแรงถูกไหมครับ งั้นหมอนเนี่ยก็ทำหน้าที่ช่วย
รับน้ำหนักรับน้ำหนัก
รับน้ำหนัก เวลาที่มีน้ำหนักลงมา
จ้ะ
น้ำหนักตัวเรายืนเดินถูกไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
เขาก็จะเป็นเหมือนลูกโป่งเด้งไปเด้งมาสปริงถูกไหม
เหมือนสปริงจ้ะ จ้ะ
ทำหน้าที่เป็น shock absorber คือลดแรงกระแทก
ยืด ยืดหยุ่นได้เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับยืดหยุ่นได้ นี่เนี่ยนี่คือหมอน นะครับ อันนี้คือโครงสร้าง เสร็จแล้วเนี่ยระหว่าง ระหว่างกระดูกเนี่ย กระดูกชิ้นบนกระดูกชิ้นล่างมาเชื่อมกัน มันจะมีช่องว่างอยู่ ช่องว่างให้ให้เส้นประสาทเนี่ยออกมานะครับ ถ้าออกมาใต้ แอล หนึ่ง ก็เรียกว่า แอล หนึ่ง nerve ของ แอล หนึ่ง nerve root เส้นประสาท แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สอง ก็ออกระหว่างช่อง
ช่องที่
ช่องเดี๋ยวเราจะดู เช่นเดียวกัน นะฮะ ลงมา เห็นไหม แล้วก็ออกมาไปไหนครับ เขาก็ผ่าน สะโพกเรา ตรงนี้เป็นกระเบนเหน็บต่อเลย
จ้ะ ช่องเอ
ตรงนี้เป็นกระเบนเหน็บต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ sacrum หรือกระดูก แล้วตรงนี้ก็เป็นก้นกบ coccyx เรา ตรงนี้ก็มีหมอนระหว่าง แอล ห้า เอส หนึ่ง เราเรียกหมอนตัวนี้ว่า แอล ห้า เอส หนึ่ง เรียกหมอนตัวนี้ว่า แอล สี่ แอล ห้า เขียนงี้ คือเป็นหมอนที่รองระหว่างกระดูก แอล สี่ แอล ห้า นะครับ อันนี้ก็ แอล สาม แอล สี่ เงี้ย เรียกหมอนรอง ถ้ารองระหว่าง แอล ห้า กับ เอส หนึ่ง ใน S เองเนี่ยก็จะมี มีเส้นประสาทนะครับ อยู่ ห้า เส้นเหมือนกัน ห้า คู่ ตัวนี้เขาก็จะมีเส้นประสาทออกมา สอดออกมานะครับ ถ้า ถ้าพวก S ต่ำๆเนี่ย S นี่ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ พวกนี้ก็จะวิ่งนะครับ วิ่งไปเลี้ยงอวัยวะภายใน อุ้งเชิงกรานด้านหน้านะครับ ทีนี้กลุ่มของเส้นประสาทที่จะกลายเป็น sciatic nerve เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นก้นแล้วนะ นะ เป็นรูปก้นแล้ว ตรงนี้ก็มาเป็นก้นกบพอดี ตรงก้นเราเนี่ยก็จะมีกระดูก มัน มันก็จะโค้งไปเป็นกระดูกเชิงกราน เห็นไหมเชิงกราน เชิงกรานที่ใหญ่ๆเราเนี่ย เนี่ยเป็นเชิงกรานแล้ว อันนี้เป็นขาไปแล้ว ดูเป็นรูปก้นหรือยัง <laughs> นะครับ ระดับความสูงของไอ้ตัวเนี้ย เชิงกรานเนี่ยจริงๆเขาอยู่ที่ระดับ มันสูงถึงระดับ แอล สี่ เลยนะ เวลาเราจับ จับเชิงกรานเนี่ยช่วงเนี้ยดูเนี่ยมันก็จะสูงระดับ แอล สี่ เลย ทีนี้เส้นประสาทตรงนี้นั่นแหละเนี่ยที่รวมกันมาตรงเนี้ย มันจะเป็นเส้นนี้รวมกัน ซึ่งจะต้องผ่านก้นครับ เส้นนี้แหละเราเรียกว่า sciatic nerve sciatic เห็นไหมผ่านก้นครับ แล้วตรงก้นเรามีอะไรครับ มีกล้ามเนื้อตั้งหลายมัด
กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ
นะ กล้ามเนื้อก็ปิดไว้ โดยเฉพาะกล้ามเนื้ออยู่มัดหนึ่ง ตรงนี้เป็นหัวสะโพก หัวสะโพกลงมาเป็นกระดูกขาลงมานะ หัวสะโพก เสร็จแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อตัวนี้ จะมีกล้ามเนื้อตัวหนึ่ง ซึ่งลอดออกจากตรงนี้นะครับ กล้ามเนื้อตัวนี้จะลอดมานี้
ชื่อว่าไอ้ piriformis
piriformis ครับ ถูกต้องครับ ตัวนี้นั่นเองที่เรียกว่า piriformis เป็นกล้ามเนื้อที่
formis เส้นประสาท
เส้นประสาทจะลอดใต้กล้ามเนื้อ piriformis ตัวนี้ออกมา
ไปเลี้ยงส่วนขา
ค่ะ
ถูกจัน
ก่อนที่จะลงไปเลี้ยงขา
กบ
เขาจะลอดตรงนี้ แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อ gluteus อะไรต่างๆ ปิดไว้อีกชั้นหนึ่ง
มันอยู่ใต้ใช่ไหมอาจารย์เส้นประสาท
ตัวนี้อยู่ใต้มัดนี้ครับ
อยู่ใต้
อยู่ใต้ครับ ตัวนี้อยู่ทับอยู่
อ๋อ
นี่
ที่เขาว่าทับประสาททับ
ใช่ครับนี่คือกรณีที่สี่ครับ
อ๋อ อืมที่มัน
ถ้ามัด piriformis ตัวนี้เกร็งตัวมาเมื่อไหร่ มันก็จะกด sciatic nerve ตัวนี้
นะ
คนไข้ก็จะมีอาการปวดร้าวลงขาและชา ถ้ากดมากๆก็อ่อนแรงได้ ซึ่งอาการตรงนี้มันจะไปคล้ายกับหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้น
อืม
แต่เรามีวิธีแยก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าเราจะแยกได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคุณเขาต้องเข้าใจกลไกก่อน
ที่มาที่ไปเออ
ถ้าหมอนทับ ถ้าหมอนทับ การหมอนทับมักจะเกิดจากสองข้อส่วนใหญ่ ข้อที่ แอล สี่ กับ แอล ห้า หรือ แอล ห้า เอส หนึ่ง หมอนปกติแล้วเนี่ย อาจารย์จะให้ดูโครงสร้างของหมอนก่อน หมอนเนี่ยเหมือนเหมือนลูกโป่ง และลูกโป่งที่หนา มีลูกโป่งหลายๆลูกซ้อนกันอยู่ ตรงนี้เราเรียกว่า annulus fibrosus annulus fibrosus ไฟเบอร์มาจากคำว่า fiber fiber เหนียวไหม เป็นเส้นใยที่เหนียวครับ
เหนียว
เขาเปรียบเสมือนยางรถยนต์น่ะ ยางมันจะเหนียวมากแล้วมันจะซ้อนหลายชั้น มันไม่ได้ซ้อนเป็นวงกลมอย่างเดียวนะ มันซ้อนสลับไปสลับมานะ เหมือนสานไว้อะ
จ้ะ
เหมือนสานไว้ทำให้เป็นไง แข็งแรงไหมครับ
แข็งแรง
ปกติแล้วหมอนแข็งแรงมาก
จ้ะ
เพราะต้องรับน้ำหนัก body weight ขณะเดียวกันมันก็ยอมให้ flexible ยืดหยุ่น เพราะว่ามันมีคุณสมบัติเหมือนหนังสติ๊ก ใช่ มันไม่ได้แข็งทื่อเหมือนไม้
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเรากระแทกมา อีกตัวหนึ่งตัวที่เป็นอยู่ตรงกลางเลย ตัวนี้แหละที่สำคัญ ตัวนี้ที่มีลักษณะเหมือนเจล เหมือนเนื้อปู นะ เราเรียกว่า nucleus pulposus มีลักษณะ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้แหละ สวัสดีค่ะ
บริการ
เชิญค่ะ
พี่น้ำหอม
จาน หยุดก่อน